วันนี้อากาศดีมากนะคะ น่าจะประมาณเกือบยี่สิบองศาแล้วมั้งวันนี้แล้วก็แดดดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้านี่แบบอื้อหือดูค่ะ ฟ้าแบบฟ้าจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดู อีกฝั่งดีกว่า
Oh, look, Luna.
ดูค่ะ ท้องฟ้า แล้วก็ทางนี้ก็คือนี่ระ ยา
Here, come up here.
ออกมาอาบแดดนะคะ Do you think she's gonna be hot?
Yeah.
Because she's black.
Yeah.
I think today I might grow my lemongrass.
Yeah.
มะรืนนี้ก็จะแบบฝนตกแล้วค่ะ เออวันนี้วันนี้ยังไม่กล้าไปไหนเลยเพราะว่าเดวิดบอกว่าอีกฝั่งของภูเขาอ่ะมันมีโรคอะไรของสุนัขก็ไม่รู้นะทำให้สุนัขเท้าบวมนะคะ แล้วมันก็ลามเร็วมากคือตอนนี้ตายไปห้าตัวแล้วในระยะเวลาหกเดือนนะ ก็เลยห่วงเลยานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปนี่เลยาตอนแรกปูบอกว่าจะไม่แทนใช่ไหมแต่ว่าทีนี้อากาศมันดีมากค่ะปูก็เลยอดไม่ได้นะดูดิเออแบบอุ่นอุ่นมากอะแบบสบายเลยอะตอนเนี้ยไม่ได้แดดแบบแสบๆเหมือนที่ไทยนะช่วงนี้มันแดดดีมากเลยนะคะเนี่ย Like you're gonna for an hour.
You gotta let it sit for a minute until it fills up with water.
You're gonna be here, yeah? <laughs> Yeah, it's wet. Ah. Water is so cold. Woo! <laughs> This is super cold. Okay now?
Yeah.
แม่เดวิดเขาซื้อตอน on sale นะคะ แค่ร้อยยี่สิบห้าบาท <laughs> ห้าดอลลาร์นะคะเฮียทำอะไรนะ เห็นแต่ตูดเลย How long you think it's gonna take?
You gonna? We should put the lawn chairs in here.
You what?
Put the lawn chairs in here.
What's that mean?
Yeah, get in. Go. Go.
ให้เนยาช่วยนะคะ คุณพ่อ <laughs> วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว มีเพื่อนบ้านปล่อยหมาออกมาเล่นกับเลยานะคะเลยาดีใจมากเลย
No. Was it? Yeah. Or just how to kayak or like I kind of set aside for it. And I'll I'll go from there.
เร็วมากเลยนะ ทั้งสองตัวเลยค่ะ
And it'll just be the three K.
เลยามาชอบมาแอบใต้เก้าอี้นะ แล้วก็แอบซุ่มนะคะ แล้วก็ไปละนู่นซุ่ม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 แล้วก็โดดออกไปหาเขาตลอดเลย
I saw that. Freaking running like hell.
เนี่ยๆๆมาแอบอะไรกันมาแอบอีกละแอบอีกละแอบอีกละไปอีกละ <laughs> แล้วพ่อจะให้ลงน้ำแล้วนะคะ น้ำเย็นมากเลยอ่ะ What is it? You scared already? I know, Daddy. Daddy, no.
This way. There we go.
Run away? Okay. Yo, Daddy, what did Daddy do to you? นี่ อันนี้ก็เพื่อนบ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะ นี่ สีดำเหมือนกันเลย
She's so shiny, hey?
อันนี้เป็น พันธุ์แลบนะ
Like nice.
เนี่ย <laughs> เฮ้ย
Yeah. Did they did you ever get your E I? Okay.
Leave her there. Leave her there.
Yeah, she's just trying to swim.
There you go. Good dog.
Oh.
Oh, Chas wants some
Good dog.
Jess is like, oh, what?
too. Can you just can you just throw her in there? <laughs> เออเอาอีกแล้วอีกแล้ว
Okay, one, two, go.
<laughs> She already knows how to swim. She's just,
Go in there, Chas.
I'm a lazy beast. I'm a lazy beast.
Good dog.
Oh, now Raya turn. Now Raya turn.
Yeah.
<laughs>
No.
There you go.
Water all over her face.
Good girl.
Oh no, yeah. She get better. Yeah.
Oh, I'll get you out.
You get better.
What?
Okay.
What? You want to go in there?
Good dog.
Go in.
Good dog.
You gonna go in? Here.
Good dog.
<laughs> Oh yeah.
There you go.
<laughs>
Yeah. She's done.
Good girl.
ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ ก็เลยมาสั่งเบอร์เกอร์กินนะ นั่งเรียนอยู่นะคะ เดวิดเขาก็เอามาเสิร์ฟทำอะไรให้กินไม่รู้เป็นทูน่ากับมักกะโรนีนะ โอเค
Yeah.
what you making?
I made uh, fresh tuna Italian cheese sauce
Wow.
pasta thing of tuna
ฮะ <laughs> Yeah.
and a can of tuna.
ปกติปูจะเลิกเรียนประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้นักเรียนเขาขอแบบขอเลิกเร็วได้ไหมเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวนะ เป็น Is that what what is called long May?
<laughs>
May is long.
No.
<laughs> พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะปูก็จะได้ไปทำงานแล้วนะคะ ก็ทำวันแรกเก้าโมงถึงบ่ายสามเนาะกะว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้อากาศดีอยู่เนี่ยอาจจะปลูกตะไคร้นะคะ แล้วพวกผักเนี่ยจะรอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำรั้วก่อนเดี๋ยวกวางมันเข้าไปกินเนาะ What is that, coffee?
Tea.
Look at your food.
Ah, it's good tea.
Good tea?
Yeah. You wanna try some? You sure?
No. Mm-mm.
Tastes like chocolate.
Mm. It's not tea. <laughs> This is
Ah,
อืม
Good tea.
ดื่ม
Do.
ชื่น
June.
ลื่น
Lynn.
คืน
Kun.
เสือ
Sia.
เสือ
Sia.
เสื้อ
Sia.
ฮะกึกกึกกึกเซฝนตกทำให้ถนนลื่น
Say it again.
ฝนตก ฝนตก
And one.
ทำให้
ฝนตกคำให้
ถนนลื่น
เทนเลินฝนตกคำให้ทนลงน้อง
Do you want to practice how to order noodle in Thailand? Let
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ Well, you only have ก๋วยเตี๋ยวเรือ
Yeah.
if you go to ก๋วยเตี๋ยวเรือ restaurant.
Okay, well I get ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดุนเนื้อดุน
So what kind of noodle?
Whatever it comes with, I'm not picky.
<laughs> Okay.
<laughs>
You said uh, no organ, right? For noodle. What is it?
Yeah. Um, ไม่เครื่องใน
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอา
No take. ไม่เอา No take.
Oh, yeah.
Organ.
ไม่เอาเครื่องใน
Okay. Okay. So let's try. What is ไม่
No.
What is ใช่
Yes.
What is ไม่ใช่
Yes, I'll take. What is it again?
<laughs> Say it again. What is ไม่
No.
What is yes? <laughs> What is ใช่
Yes.
Okay, so ไม่ใช่
No, yes.
So what did no yes mean?
In the middle.
<laughs>
<laughs> Maybe?
No yes is mean no because it's no yes. It's not yes, you know? So it's <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่
Maybe. <laughs>
เดวิดจะเอาเสื่อไปไปซักนะคะเอาไปซักที่ร้านล้างรถเนาะนั่นแม่เดวิดมาละเลยานุ่น <laughs> เลยาเลยา You miss me? You miss me? Daddy miss you too. Daddy miss you too. ไปละไปละไปละไปหาพ่อละนั่น <laughs> เดวิดกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาพรมที่ไปซักเอามาตากที่หลังบ้านนะคะพรุ่งนี้ยังมีแดดนะ เรยาบอกเดี๋ยวเรยาขอดูงานก่อนที่สะอาดจริงหรือเปล่าเรยานั่นแหละฉี่ใส่